มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง
เล็ง ยิง
แต่ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเถอะไม่มีคำว่าสูงว่าได้หัวใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเกลียดฉัน ความอิจฉาคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน คงอยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอมั้ง แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
สาดกันมันเย็นหวาน
เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หัวใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะ ฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บ
เลิกพากถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
หนาวเพียงไหน จะ ฝ่าไป ร้อนเป็น
แพ้ไปซะ
ฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
First blood!
ล้มลงแล้ว
An enemy has been defeated!
ก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้
Enemy double kill!
จะฝ่าฟัน แม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่
บางทีก็อิจฉาคนอ่อนแออย่างแกนะ
เหมือนกัน ไม่
เพราะไม่ต้องมาคอยรับผิดชอบ
Hello.
เจอตัวแล้ว
The Lobby is alive!
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุด
ถอย
ตัว
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เจ้า
เจอตัวแล้ว
You have defeated an enemy.
ถอย
Double kill.
ตัวแล้ว
An ally has been defeated. Triple kill. Ace.
ช้าไป
An ally has been defeated.
แฝงตัว
ถอย
An ally has been defeated.
รวมตัว
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
Let the water flow.
เจอตัวแล้ว
Onslaught.
ตัว
An ally has been defeated. Double kill.
ตัวแล้ว บางทีก็อิจฉาคนอ่อนแออย่างแกนะ เพราะไม่ต้องมาคอยรับผิดชอบอะไร แฝงตัว
Shut down.
รวม
An ally has been defeated. Enemy double kill. Shut down. Your tower has been destroyed. Double kill. Ace.
เจอตัวแล้ว
Triple kill.
ตายซะ แฝงตัว
รวมตัว
เจอตัวแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
เลิกพล่ามถึงนิทานความดีความชั่วของแกเจอตัวแล้ว ฮ่า แฝงตัว
Onslaught.
เจอตัวแล้ว
An enemy has been defeated.
ถอย
บางทีก็อิจฉาคนอ่อนแออย่างแกนะเพราะไม่ต้องมาคอยรับผิดชอบอะไร แฝงตัว เจอตัวแล้ว
ถอย
แฝงตัว
ไม่ได้แอมดูหรอก
Bloodbath.
เจอตัวแล้ว
Double kill.
ถอย
Aced. Triple kill. Victory.